สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมมาพบมาพ้อกับดอนล่ามื้อนี้วันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2566 พี่น้องนะครับ หม่องใดมีตัวดี ตัวเด็ด ตัวเด่น ตัวดังนะครับ ดอนล่าฮู้นะครับ ทีมงานฮู้สิไปตามมาฝากพี่ฝากน้อง ฝากท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมมักบ่มักก็จั่งตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ มื้อนี้ก็สิมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขแนวทาง มาบอกมาเล่า มาเว้าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังกันคือเก่านะครับ เอามาฝากเอามาต้อนกันสำหรับ FC ที่ชื่นชอบในตัวเลขแนวทางนะครับ ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้อง สามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลล่าชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับผม มีตัวเลขแนวทางหลายหม่องหลายบ่อนหลายสำนัก เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกัน พิจารณาไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปที่หลายท่านกำลังรอคอย รอติดตามอยู่ก็ได้พี่น้องนะครับ เพราะว่าตัวเลขแนวทางที่ดอลลาร์สิเอามานำเสนอในมื้อนี้นะครับ เป็นตัวเลขแนวทางเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ FC ได้สอบถามกันเข้ามาหลายอีหลีพี่น้องนะครับ สำหรับเลขวิ่งบนตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็มีหลายสำนักแล้วนะครับ ที่ดอลลาร์ได้ลงไป คันผู้ใดยังทันได้เบิ่งยังทันได้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับ บ่ว่าจะเป็นแนวทางเลขวิ่งพ่อศรี พ่อคม พ่อศรีสะเกษนะครับ แล้วก็แนวทางอีกหลายๆสำนักนะครับ คันยังทันได้เบิ่งยังทันได้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เลยนะครับ หาบ่เห็นหาบ่พ้อพี่น้องนะครับ พิมพ์คำว่าดอลล่าชาแนลนะครับ มันก็สิเด้งขึ้นมาทางช่อง YouTube นะครับผม เข้าไปเบิ่งได้เลย ทุกหม่องทุกบ่อนทุกสำนักที่ดอลลาร์ได้ลงไปนะครับ มื้อนี้นะครับดอลลาร์ก็มีตัวเลขแนวทางของเลขวิ่งตัวเดียว หรือวิ่งเงินล้านจากออสเตรเลียพี่น้องนะครับ เอามาฝากเอามาต้อนกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์สิให้เบิ่งย้อนหลังก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่า FC บางท่านอาจจะเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ผมก็เลยสิเอาสถิตินะครับย้อนหลังมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2566 พี่น้องนะครับ เพิ่นให้มาวิ่งบน 8 นะครับ วิ่งแต่บนพี่น้องอันนี้นะครับ เพิ่นบ่ได้เน้นล่างเลยนะครับ วิ่งบนนะครับ ปรากฏว่ามันไปเข้าหลักร้อยนะครับ มีงวดนี้แหละพี่น้องนะครับ ที่มันไปเข้าหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ หลายๆงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าหลักสิบกับหลักหน่วยเท่านั้นนะครับ แต่งวดนี้เข้าหลักร้อยนะครับ ผม งวดวันที่ 16 มีนาคมนะครับ นี่ครับ อีกงวดหนึ่งนะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมา 907 เข้าหลักร้อยอีกแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่ามันไปลงล่างนำนะครับ ผม นี่ครับ เข้าหลักร้อยอีกแล้วนะครับผม วิ่งบนตัวเดียวนะครับ จากออสเตรเลียนะครับ FC สอบถามกันเข้ามาหลายอีหลีนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางเลขวิ่งบนตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมา 1 เมษายน พ.ศ. 2566 นะครับผม เพิ่นให้มาวิ่ง 9 นะครับ ไปเข้าหลักร้อยนะครับ แต่ว่าล่างนี่เข้าถึงสองตัวเลยนะครับ มันออก 99 นะพี่น้องเนาะนะครับผม นี่ครับ งวดนี้นะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 พี่น้อง ได้มาแล้วนะครับ แม่เกดเพิ่นได้ส่งมาให้ดอลลาร์นะครับผม จริงๆแล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางวิ่งออสเตรเลียนี่นะครับผม เป็นช่องแม่เกดพาโชคนะครับ ที่เพิ่นลงเป็นช่องหลักพี่น้อง คันผู้ใดนะครับ สนใจจะเข้าไปติดตามรับชมทางช่องแม่เกดนำก็ได้นะครับ เพราะว่าช่องแม่เกดก็มีตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ หลายหม่องหลายบ่อนพี่น้องนะครับ เอามาให้พิจารณานำกันนะครับ บ่ว่าจะเป็นตัวเลขแนวทางของเมืองนนท์นะครับ ที่ชุมแพ หรือว่า FC ขอนแก่นนะครับ แล้วก็เลขวิ่งเงินล้านนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งมาให้ดอลลาร์วิ่งจากออสเตรเลียนี่แหละพี่น้อง ดอลลาร์ก็เลยเอามาให้ FC ทั้งช่องเบิ่งนำ บางท่านอาจจะยังทันได้เบิ่ง หรือบางท่านอาจจะเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางก็แล้วกันนะครับผม เอา เว้าหลายใหญ่ห่างแล้วนะครับ มาเบิ่งวิ่งบนตัวเดียวนะครับ จากออสเตรเลียนะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 นะครับพี่น้อง นี่ครับผม ถืกอกถืกใจกันบ่นะครับผม สำหรับเลขวิ่งนะครับ บนตัวเดียว 3 นะครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับ 3 นี่ยังบ่ทันได้มีสำนักใดนะครับ ที่ให้มานะครับ ตั้งแต่ดอลลาร์ไปตามเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ส่วนมากสิเป็น 5 เป็น 1 นะครับ สำหรับเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ หรือวิ่งเงินล้านเนาะพี่น้อง งวดนี้นะครับ เพิ่นให้มา 3 นะครับพี่น้อง แล้วก็จับคู่ให้ 39 37 32 ชุด 3 ตัวเพิ่นก็ให้มาอีกแล้ว งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ชุด 3 ตัวคือกันพี่น้อง งวดนี้ก็ให้ชุด 3 ตัวนะครับ มาชุดหนึ่งชุดเดียวเท่านั้นนะครับ เอามักชอบจังไหนจังเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้องนะครับผม เลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ จากออสเตรเลีย งวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 นะครับผม วิ่งที่ 3 นะครับพี่น้อง โอ้ย ลืมเขียนวิ่งให้ เดี๋ยวเขียนให้ก่อนพี่น้อง <laughs> ครับผม ฟ้าวแฮงนะครับ เขียนก่อน ดอลลาร์ฟ้าวพี่น้องนะครับ ได้มากอะ อยากเอามาให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับผม เป็นวิ่งบนเด้อพี่น้องนะครับผม เพิ่นให้มาเน้นที่วิ่ง ส่วนตัวจับคู่นะครับ เพิ่นจับคู่ให้มาตามสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับ ส่วนมากสิบ่เข้านะครับ ต้องบอกจังซี่เลยพี่น้อง จับคู่ส่วนมากจะไม่เข้านะครับ ถ้าได้เข้าคือเข้าตรงๆเลยนะครับผม เอาพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฝากไว้กันอีกจักรอบนะครับ สำหรับ FC ที่ยังทันได้เบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อศรีนะครับผม ดอลลาร์ได้ลงไปแล้ว พ่อคมดอลลาร์ก็ได้ลงไปแล้วพี่น้อง สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้นะครับ พ่อศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ของพ่อเดชนะครับ ดอลลาร์ก็ได้ลงไปแล้วเด้อพี่น้องนะครับผม พ่อเดชนี่ก็สุดยอดเลขวิ่งคือกันนะครับ จับคู่งวดที่ผ่านมาบ่เข้า งวดก่อนนี่เข้าตรงๆนะครับ พ่อเดชนะครับ แล้วก็แนวทางแรงใหม่ก็คือพ่อพงษ์นะครับ น้องยาย่า พ่อสิงห์ก็จับคู่ให้แล้วนะครับ คันยังทันได้เบิ่ง ยังทันได้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้นะครับ ดอลลาร์ลงไปให้แล้วหลายสำนักพี่น้อง มักชอบสำนักใดเลือกสำนักนั้นเป็นสำนักหลักนะครับ ส่วนสำนักอื่นๆ ให้เฮาเบิ่งเป็นเพียงแนวทางนะครับ เอามาเบิ่งประกอบกันเท่านั้นพี่น้องนะครับผม แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ หม่องใดก็มีตัวดีตัวเด็ดกันทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าเฮาสิจับถูกสำนักใดเท่านั้นเองเนาะพี่น้องนะครับ จั่งดอลลาร์นี่ก็ถ้าชอบสำนักใดก็สิจับเฉพาะสำนักนั้นเป็นสำนักหลักนะครับ ส่วนสำนักอื่นๆก็สิเบิ่งเป็นแนวทางคือกันนะครับผม มื้อนี้นะครับเฮาก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเลขวิ่งบนตัวเดียวจากออสเตรเลียพี่น้อง งวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 นะครับ เพิ่นให้มาวิ่ง 3 นะครับ จับคู่ให้ 3 คู่ 3 ชุด 39 37 32 นะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวก็ 839 พิจารณาเป็นแนวทาง เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้อง มักบ่มักก็ยังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ เฮงๆ กันผู้ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับผม แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ